ผู้ต้องเดือดร้อนในโลกทั้งสองผู้ทําบาปไว้ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองคือย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วก็เดือดร้อนในโลกหน้าเขาเดือดร้อนว่าเราได้ทําบาปไว้และเมื่อไปทุกขติก็เดือดร้อนยิ่งขึ้นอธิบายความใจความส่วนใหญ่ก็คล้ายกับที่ผ่านๆมาเพราะกล่าวถึงผู้ทําบาปแล้วเดือดร้อนหรือเศร้าโศกในทางตรงกันข้าม คนไม่ได้ทําบาปไว้ย่อมไม่เดือดร้อนสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในทุกกานิบาตอังคุตระนิกายว่าเรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนสองอย่างคือเรื่องที่ได้ทําทุจริตไว้หนึ่งเรื่องที่ไม่ได้ทําสุจริตหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าความลับสําหรับคนทําชั่วนั้นไม่มีแม้คนอื่นไม่เห็นตนเองย่อมเห็นตนเองย่อมเป็นพยานให้ตนเองได้ว่าจริงหรือเท็จได้ทําหรือไม่ได้ทํา แต่นั้นความเดือดร้อนใจก็ตามเผาผลาญผู้ทําส่วนความเดือดร้อนเพราะไม่ได้ทําสุดจริตไปนั้นเป็นความเดือดร้อนเพราะว่าเวไร้ที่พึ่งทางใจในชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งทางใจของตนได้ดีเท่าการระลึกถึงความดีที่ตนกระทํามันให้รู้สึกเออบอาบในดวงจิตอย่างบอกไม่ถูกซับภายในคือบนนุญนี้ให้ความสุขใจทุกครั้งที่ระลึกถึงส่วนความชั่วที่บุคคลทําไว ย่อมมีผลตรงกันข้ามคือให้ความทุกข์ความเดือดร้อนทุกครั้งที่ระลึกถ,ถึงยิ่งต้องตกนรกหมกไหม้หลังจากตายไปแล้วอีกยิ่งเดือดร้อนใหญ่อย่างเรื่องพระเทวทัตเป็นตัวอย่างจึงควรกลัวนรกกันไว้บ้างอย่าเห็นแต่ความสุขปัจจุบันมากเกินไปเรื่องพระเทวทัตพระเทวทัตเป็นพระราชกุมารแห่งโกริยวงศ์ตามตำราว่าเป็นพระเชษฐาดาของพระนางยโสธรามารดาพระลาหุล พระเทวทัตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุปะพุทธแห่งโกริยวงศ์แต่คงมาอยู่ทางกบิลพัทตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพราะเรื่องที่เกี่ยวกับพระเทวทัตส่วนมากตั้งแต่สมัยเป็นราชกุมารนะมักปรากฏที่กบิลพัททั้งสิ้นเมื่อพระเด็จถาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเสด็จมากบิลพัทโปรดพระญาติมีพระราชกุมารไม่น้อยที่ออกผนวดตามเสด็จพระบรมศาสดาแต่มีพระราชกุมารหกพระองค์ไม่ได้ผนวด คือพระพัตยกุมารอนุรุธะอนันทะภคุกิมพิละและเทวทัตพระญาติทั้งหลายต่างพูดกันว่าพวกเราให้ลูกลกของตนบวชกันเป็นส่วนมากแล้วสายะทั้งหกนี้ชรอยจะไม่ใช่พระญาติของพระพุทธเจ้ากระมังจึงไม่ได้บวชตามเสด็จเสียงนี้ทําให้ท้ามหานามเชตถาดาของพระอนุรุธะไม่สบายพระทยัยจึงทรงปรึกษากับพระอนุรุธะว่าในพวกเราสองคนนี้ ต้องบวชคนหนึ่งอนุรุธาจะอยู่ครองเรือนหรือจะบวชหลังจากได้ปรึกษากันเป็นอันมากแล้วอนุรุธะเลือกเอาทางบวชเพราะเบื่อการงานของคารวาตอันวนเวียนซ้ำซากไม่มีที่สิ้นสุดจึงทูลพระมาดาขออนุญาตบวชพระมาดาทรงห้ามถึงสามครั้งก็ยังทรงยืนยันการบวชอยู่พระมาดาจึงว่าหากพัทยาราชสหายของลูกบวชได้ก็จงบวชเถิดอนุรุธะจึงไปหาพัทยาอ่อนวอนอยู่ถึงเจ็ดวัน พัทยราชจึงยอมรับคำว่าจะบวชในการออกบวชครั้งนี้มีพระราชกุมารหพระองค์ด้วยกันคือพัทยะอนุรุทธะอานันทะพะคุกิมพิละและเทวทัตรวมอุบาลีภูสามาลาเข้าอีกหนึ่งเป็นเจก่อนออกบวชได้สวยมหาสมบัติ7วันเต็มๆคือสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเต็มที่ปานประหนึ่งว่าเทวดาสวยที่สมบัติและเสด็จพร้อมด้วยจตุรง,งคสินีเสนา ดุดเสด็จไปพระราชอุทยานเมื่อถึงพรมแดนได้ทรงจะตรงคินีเสนากลับราชกุมารทั้งหกพระองค์ได้เปลื้องพัตราพรของตนของตน,งตนหอ่อแล้วสั่งให้อุบารีนายภูสามาลาและช่งางกระบกพรางกล่าวว่าอุบารีรับของอันมีค่านี้ไปเถิดมันพอเลี้ยงชีพของท่านไปตลอดชีวิตจงถือเอาสมัติเหล่านี้แล้วกลับไป อุบาลีกลิ่งเปลือกอยู่แทบเท้าของพระราชกุมารเหล่านั้นรำพันต่างๆแต่ไม่อาจขัดขืนคำสั่งได้จึงลุกขึ้นถือห่อของแล้วกลับไปเมื่อพระราชกุมารทั้งหกและอุบาลีแยกกันนั้นราวป่าเป็นประหนึ่งว่าจะร้องไห้แผ่นดินมีอาการเสมือนจะหวั่นไหวเมื่อเดินทางกลับไปได้หน่อยหนึ่งอุบาลีฉุกคิดว่าพวกศากยะทั้งหลายดุร้ายนักอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราปลงพระชนพระราชกุมาร ยืดเอาสมบัติเหล่านี้กลับคืนมานี่คืออันตรายประการหนึ่งของเราอันหนึ่งเล่าสักยะทั้งหกนี้ทรงสละสมบัติอันล้ำค่าออกบวชก็เราเล่าหากเรารับพัตราพรอ,อันเขาทิ้งแล้วเหล่านี้จะไม่เหมือนตื่นก้อนเขละอันผู้อื่นทมทิ้งแล้วหรือคิดดังนี้แล้วจึงแก้ห่อออกเอาพัตราพรแขวนไว้บนกิ่งไม้พรางกล่าวว่าผู้ตรงการจงเอาไปเถิดดังนี้แล้ว กลับไปหาราชกุมารทั้ง 6, หกเล่าความคิดทั้งปวงของตนให้ราชกุมารเหล่านั้นทรงทราบพ,พระราชกุมารก็รับไปโดยดีขณะนั้นพระศาสดาประทับอยู่ณนะอนุปยะอัมพวันแห่งอนุปยะนิคมของพวกมลรกษัตริย์สักยกุมารทั้งหกพระองค์และอุบาลีเข้าเฝ้าณนที่นั้นถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระจอมมุนีข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพวกสักยะ มีความถือตัวมากบุคคลผู้นี้คืออุบาลีเป็นคนรับใช้ของพวกข้าพระองค์มานานขอพระองค์ได้โปรดให้เขาบวชก่อนเถิดเพื่อพวกข้าพระองค์จะได้ทำสามีก่กรรมแก่เขามีการลุกรับและการกราบไหว้เป็นต้นด้วยอาการอย่างนี้อาการมานะของพวกข้าพระองค์จักสั่งสิ้นไปพระศาสดาทรงอนุโลมตามทรงให้อุบาลีบวชก่อนต่อจากนั้น จึงให้สากยกุมาทั้งหได้ทรงผนวดบรรดาท่านทั้งหนั้นพัทธิยะได้สำเร็จเป็นพระอา,หารหันต์ประกอบด้วยวิชาสภายในรรษานั่นเองวิชาสมนั้นคือ 1. ปุปเพนิวาสานุสติยานระลึกชาติหนหลังได้ 2. จุตูปปตาตยานคือทิพจักสุ 3. อาสวัคยญา,านคือความรู้ที่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นไปท่านพระอนุรัต ได้จากสุทิพต่อมาภายหลังได้สดับมหาปริษสวิตกสูตรได้บรรลุพระอรหัตผลส่วนพระอานนท์ได้บรรลุโสดาปฏิผลพระภคุกและกิมพิละภายหลังได้เจริญวิปัสนาบรรลุพระอรหัตผลส่วนพระเทวทัตได้ฤทธิปุตุชนหมายความว่า,วาได้ฤทธิหลายอย่างแต่ยังเป็นปุตุชนอยู่ต่อมาพระาศาสดาเสด็จสู่โกสัมผีนคร ประชาชนให้ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งเพราะความเลื่อมใสนั้นลาบสการาจึงเกิดขึ้นแก่พระสถาโคตเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากมนุษย์ทั้งหลายถือเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปสู่อารามถามกันอยู่ว่าพระศาสดาประทับอยู่ที่ไหนพระสารีบุตรพระมหาโมคคลานะพระมหากัสสปพระพัทธิยะพระอนุรุธะพระอานนท์พระภคุพระกิมพีระอยู่ที่ไหนดังนี้แล้ว เที่ยวเดินตรวจดูที่อยู่ของท่านเหล่านั้นและของพระอสิติมหาสาวกอื่นๆแต่จะมีใครถามถึงพระเทวทัตสักคนหนึ่งมิได้มีพระเทวทัตเสียใจว่าเราบวชพร้อมด้วยสักยกุมารทั้งหลายมีพระพัทธิยะเป็นต้นท่านเหล่านั้นเป็นขตัตยะบรรพชิตเราก็เป็นขตัตยะบรรพชิตเหมือนกันคนทั้งหลายเที่ยวถามหาท่านเหล่านั้นอยู่แต่จะมีใครถามถึงเราสักคนหนึ่งมิได้มีเราจะคบกับใครทำให้ใครหนอเลื่อมใส แล้วให้ลาบสการะเกิดขึ้นแก่เราเหมือนที่เกิดขึ้นแก่พระเหล่าอื่นพระเทวทัตคิดถึงพระเจ้าพิมพิสารแต่ก็ไม่สามารถเอามาเป็นพวกได้เพราะได้บรรลุโสดาปติพนสีแล้วตั้งแต่พระศาสดาเสด็จกรุงราชคฤห์รครั้งแรกพระเจ้าประเสณที่โกศลก็เหมือนกันไม่อาจให้ถอนความเลื่อมใสในพระตถาคตได้แต่พระราชกุมารอาชาติัตรูพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารนั้นยังหนุ่มยังไม่ค่อยจะรู้คุณและโทษ เมื่อสมคบก,กับพระราชกุมารนั้นเกลี้ยกล่อมด้วยดีจะได้เป็นพักพวกเป็นกําลังยังลาบสการะให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้บังเอิญไปเกิดที่โกสัมพีซึ่งห่างจากพระญาติทั้งสองฝ่ายของพระเทวทัตถ้าเรื่องเกิดในขณะที่พระศาสดาประทับในเขตกบิลพัทหรือเขตเทวทหะก็จะน่าสงสัยมากกว่าเหตุไรพระญาติทั้งสองฝ่ายจึงไม่ได้เอาใจใส่ต่อพระเทวทัตเลย ที่โกสัมพีก็เหมือนกันน่าสงสัยว่าทําไมจึงไม่มีคนถามหาพระเทวทัตบ้างพระเทวทัตเป็นพระไม่ดีหรืออย่างไรตำนานก็บอกว่าท่านทําสมณกิจจนได้ฤทธิ์หลายอย่างเพียงแต่ว่าท่านยังเป็นปุถุชนอยู่เท่านั้นหรือพระเทวทัตจะเป็นผู้ไม่มีบุญในเรื่องลาบสการะแต่เมื่อพิจารณาเรื่องโดยตลอดก็จะเห็นว่าพระเทวทัตคงมีนิสัยเกเรยอยู่ไม่น้อยจึงได้กระทํากรรมอันหนักต่างๆ พระศาสดาได้หลายเรื่องและคงมีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงอยู่มากด้วยเรื่องต่อไปนี้จะบอกท่านให้ดีอันหนึ่งพิจารณาในแง่ของเวรกรรมพระเทวทัตก็ได้ผูกเวรในพระพุทธเจ้ามานมนานนักหนาตั้งแต่สมัยเป็นพ่อค้าลูกปัดนนิทานชาดกทั้งปวงพระพุทธเจ้าเป็นพระเอกพระเทวทัตเป็นผู้ร้ายทุกเรื่องไปแม้ในชาติสุดท้ายนี้ก็อีกเมื่อเทวทัตตกลงใจแน่นอนว่าจะากเกลี้ยกล่อมอาชาติศัตรูราชกุมารเป็นพวก ดังนี้แล้วก็เดินทางออกจากกรุงโกสัมผีมุ่งสู่ราชฤกษ์เนรมิตรเพศเป็นกุมารน,น้อยพันอสรพิษสี่ตัวคือที่มือสองและที่เท้าสองอีกตัวหนึ่งพันคออีกตัวหนึ่งทําเป็นเสร้ไว้บนศีรษะอีกตัวหนึ่งทําเฉวียงบ่าลงจากอากาศด้วยสังวานงูนี้นั่งบนพระเพลาของอาชาติศัตรูราชกุมารเมื่อพระกุมารทรงกลัวตรัสถามว่าท่านเป็นใคร จึงทูลตอบว่าอัตมาภาพคือพระเทวทัตเพื่อบรรเทาคว,วามกลัวของพระราชกุมารพระเทวทัตจึงกลับอัตภาพเป็นดังเดิมคือเป็นภิกษุมีสังฆาติบาทและจีวรยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมารปราประโรมด้วยวาจาต่างๆจนพระกุมาเรเลื่อมใสรับเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่พระเทวทัตย,ยังลาบสการะให้เกิดขึ้นด้วยประการชนีพระเทวทัต อุดมด้วยลาบสการะและปัจ,จัจสี่อันอาชาติศัตรูราชกุมารทรงบำรุงแล้วถูกความเมาในลาบสการะครอบงำแล้วแต่หาพอใจเพียงเท่านั้นไม่ยังต้องการอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์อีกคิดว่าเราจะปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดพร้อมกับความคิดนี้ลิ์ต่างๆของพระเทวทัตก็เสื่อมไปทันทีพระาศาสดาเสด็จจากโกสัมพีมาราชกฤห์ ประทับอยู่ณเวรุวันพระเทวทัตเข้าเฝ้าขณะที่พระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทสี 4. แม้พระราชาพิมพิสารก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วยพระเทวทัตทูลพระศาสดาว่าเวลานี้พระผู้มีพระภาคทรงชารามากแล้วขอจงทรงขวนกวายน้อยอยู่เป็นสุขไปวันหนึ่งวันหนึ่งหม่อมฉันจากบริหารคณะสงฆ์เองขอได้โปรดมอบภาระบริหารคณะสงฆ์ให้แก่หม่อมฉันเถิด เราต้องไม่ลืมว่าเวลานั้นพระเทวทัตยังเป็นพระปุถุชนอยู่จะปกครองพระอรหันต์อย่างไรแต่ความมักใหญ่ไฟสูงของพระเทวทัตทาให้มองเห็นผิดเป็นชอบไปพระศาสดาตรัสตอบว่าอย่าเลยเทวทัตเธออย่าปกครองคณะสงฆ์เลยขอให้เธอทําหน้าที่ของตนให้บริบูรณ์ก่อนเถิดการปกครองคณะสงฆ์เป็นหน้าที่ของเราหรือสารีบุตรโมกขลานะเธอ,อยังหาควรปกครองคณะสงฆ์ไม่ เมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าพระศาสดาจึงตรัสให้พระเทวทัตระลึกถึงความไม่ดีงามในใจของตนด้วยเขลาสิกวาดว่าดูก่อนเทวทัตเธอนั้นพอใจที่อยู่ในลาบสักการะและชื่อเสียงถูกลาบสักการะครอบงทำทําให้จิตมืดบอดเทวทัตเอ่ยอันลาบสักการะเป็นต้นนั้นเป็นดุจเคละคือน้าลหลที่พระอริยเจ้าทั้งหลายถ่มทิ้งแล้ว เธอไปติดใจพอใจสยบอยู่ในก้อนเคละคือลาบและประจัยสีเห็นป่านนั้นควรอยู่หรือพระดำรัสเช่นนี้แลอันท่านเรียกว่าเคลาสิกวัทะพระเทวทัตฟังแล้วไม่พอใจมากผูกอาฆาตในพระาศาสดาเป็นครั้งแรกเล่าหลีกไปในระหว่างนั้นพระเทวทัตกระทำอะไรหลายอย่างอันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้าพระาศาสดาทรงเห็นว่าปล่อยไว ความเสื่อมจากลามปามาถึงคณะสงฆ์ที่บริสุทธิ์ด้วยมีพระประสงค์จะทําประกาศนิยกรรมแก่พระเทวทัตจึงรับสั่งให้ประกาศในกรุงราชฤก์ว่าการใดอันพระเทวทัตทําแล้วก็เป็นเรื่องของพระเทวทัตไม่เกี่ยวกับพระองค์และคณะสงฆ์ของพระองค์ขอให้ประชาชนรับทราบตามนี้ด้วยรวมกว่าว่าพระเทวทัตถูกตัดออกจากบัญชีคณะสงฆ์ของพระศาสดาตั้งแต่บัดนั้นมาฝ่ายพระเทวทัตคิดว่า บัดนี้เราถูกพระสมณะโคดมตัดขาดแล้วกําจัดเสร็จแล้วเราจะทําความพินาศแก่พระสมณะโคดมนั้นให้จงได้ดังนี้แล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าอาชาตสตรูทูลยุโยงว่าราชกุมารเมื่อก่อนนี้คนอายุยืนแต่บัดนี้คนอายุน้อยการที่พระองค์จะพึงที่วงคตตั้งแต่ยังทรงพระเยาวนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขอพระองค์จงรีบลงพระชนพระราชาแล้วขึ้นเสวยราชเ,เองส่วนอาตมาภาพ จะปรงพระชนพระสมณะโคดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเหมือนกันพระองค์จะได้เป็นใหญ่ในฝ่ายอนาจักรอัตมาภาพจกเป็นใหญ่ในศาสนาจักรความพยายามในเรื่องให้อาชาติสตรูกุมารปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารของพระเทวทัตประสบผลสาเร็จอาชาติสตรูกุมารได้ขึ้นครองราชการอุปถัมบรงพระเทวทัตและบริวารเป็นไปอย่างสม่ำเสมอพระเทวทัตขอคนแม่นธนูจากพระเจ้าอาชาติสตรูจํานวนหนึ่ง เพื่อปรงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแต่คนเหล่านั้นกลับไปเลื่อมใสพระาศาสดาขอบวชและบรรลุโสดาปันติผลกันหมดพระเทวทัตจึงลงมือดําเนินการเองโดยขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคิจกูดแล้วกลิ้งศีลาลงมาในขณะพระาศาสดาเสด็จขึ้นในทางแคบๆสเกตหินกระเด็นมากระทบปบาดของพระาศาสดาทําให้พระโลหิตห่อคือห่อเลือดได้หมอชีวกช่วยรักษาจนหายสนิทในวันรุ่งขึ้น พระเทวทัตยิ่งแค้นใจหนะักจึงให้พระเจ้าอาชาติัตรูปล่อยช้างนาราคิรีซึ่งเป็นช้างดุร้ายมุ่งทําลายพระาศาสดาขณะออกบินธบาตในเช้าวันหนึ่งแต่พระาศาสดาก็ทรงปราบช้างได้ด้วยน้ําคือพระเมตตาช้างไม่ทําอันตรายแก่พระองค์แต่กลับหมอบลงแทบพระบาทแสดงความเคารพเลื่อมใสคราวนี้ประชาชนก็รู้กันหมดว่าเรื่องต่างๆเช่นการให้คนแม่นธนูไปส่มยิงพระพุทธเจ้าก็าตาม การกลิ้งศิลาจากภูเขาคิจกูดก็ตามการปล่อยช้างนาราคิรีก็ตามเป็นการกระทําของพระเทวทัตทั้งสิน้นแม้การปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นการยุโยงของพระเทวทัตเหมือนกันทําไมเนาะพระราชาจึงทรงคบคนชั่วถึงป่านนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสลับเรื่องราวนั้นก็ทรงหวั่นพระไทยเกรงราชบาลังจะไม่มั่นคงหาคบพระเทวทัตต่อไปจึงเลิกคบพระเทวทัตไม่เสด็จไปสู่ที่บํารุง คือไม่ย,ยอมไปมาหาสู่ทายาทธรรมปัจจัยาลาบที่เคยถวายห้าร้อยสำรับก็รับสั่งให้งดเสียชาวเมืองก็ไม่ยอมยถวายอะไรแก่พระเทวทัตพระเทวทัตเสื่อมจากลาบสาการะเสื่อมจากความนิยมนับถือของมหาชนประสงค์จะลิ้นชีดโดยการหลอกลวงจึงเข้าเฝ้าพระศัสดาทูลขอวัตถุห้าประการอันเป็นเงื่อนไขในการประพฤติของภิกษุคือ 1. ขอให้ภิกษุงดฉันเนื้อและปลาตลอดชีวิตให้ฉันได้แต่อาหารผัก 2. ขอให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต 3. ขอให้ภิกษุถือผ้าบังสกุลตลอดชีวิตไม่ควรรับผ้าที่มีผู้ถวาย 4. ขอให้ภิกษุฉันอาหารเฉพาะบินทบาทมาได้ตลอดชีวิตไม่ควรฉันอาหารที่มีผู้นํามาถวาย 5. ขอให้ภิกษุอยู่คนไม้เป็นปกติไม่ควรเข้าสู่ที่มงบงังพระศาสดาไม่ทรงอาํานยตามกลับตรัสว่าอย่าเลยเทวทัตผู้ใดปรารถนาจะทำํำก็จงทําเฉพาะตนเถิด เราไม่ห้ามแต่จะบัญญัติให้ทําอย่างนั้นทั่วไปหมดนั้นตถาคตไม่บัญญตัติพระเทวทัตได้โอกาสจึงประกาศขึ้นว่าผู้ใดใคร่พ้นทุกข์ขอผู้นั้นจงมากับเราดังนี้แล้วหลีกไปภิกษุบางพวกบวชใหม่ยังมีความรู้น้อยเข้าใจว่าพระเทวทัตพูดถูกจึงยอมไปเป็นบริวารของพระเทวทัตความจริงพระเทวทัตคงไม่ได้ทูลขอเรื่องทั้งหานั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่คงขอ ด้วยต้องการจะอดเคร่งเพื่อให้ได้ลาบและได้ความนถือเท่านั้นเมื่อได้ภิกษุใหม่ประมาณ500รูปเป็นบริวารแล้วここก็เที่ยวขอปัจจัยจากชาวบ้านมาบริโภคและคิดทําลายสงฆ์ผู้สามาัคคีให้แตกกันพระศาสดาทรงเป็นห่วงตรัสถามว่าเทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามเพื่อทําลายสงฆ์หรือจริงพระเจ้าข้าพระเทวทัตถูลลับเทวทัตเธออย่าพอใจในการทําลายสงฆ์เลยเพราะการทําลายสงฆ์เป็นโทษหนะัก แม้พระศาสดาทรงเตือนอยู่อย่างนี้ก็หาเชื่อไม่ท้าวันหนึ่งพบพระอานุ์ซึ่งบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชกฤืได้กล่าวกับพระอานุ์ว่าอานุลผู้มีอายุตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทําอุโบสถสังฆกรรมต่างหากไม่รวมกับพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ของพระศาสดาพระอานุ์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบพระพุทธองค์เกิดธรรมสังเวชและทรงปริวิตกว่า เทวทัตทำกรรมอันเป็นเหตุให้หมกไหม่ในนรกเสียแล้วกรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อกวานย่อยยับแก่สัตว์โลกรวมทั้งเทวโลกเป็นต้นดังนี้แล้วตรัสย้ำว่ากรรมที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำได้ง่ายส่วนกรรมที่ดีและมีประโยชน์ทำได้ยากยิ่งทรงเปล่งอุทานอีกว่ากรรมดีคนดีทำได้ง่ายแต่คนชั่วทำได้ยากกรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่ายแต่พระอริยเจ้าไม่ทำเลย พระเทวทัตได้ภิกษุใหม่ชาววาชีห้าร้อยรูปเป็นบริวารเพราะเลื่อมใสหลงเชื่อในเรื่องวัตถุห้าประการแล้วพาไปสู่ตำบลขยาศรีศัก์ในเขตแคว้นมคธนั่นเองพระาศาสดาทรงเป็นห่วงภิกษุใหม่เกรเงจะต้องวอดวาเสียจากคุณธรรมอันพึงมลุจึงรับสั่งให้พระสารีบุตรและพระมหาโมคคลานะไปนำภิกษุเหล่านั้นกลับมาพระสารีบุตรและพระโมคคลานะไปสั่งสอนอบรมชี้แนะจนภิกษุเหล่านั้นเข้าใจแจ่มแจ้ง ได้ดื่มรสแห่งอมะตะธรรมแล้วพาภิกษุเหล่านั้นกลับมาเฝ้าพระศัสดาขณะนั้นพระเทวทัตนอนพักผ่อนอยู่เพราะนึกว่าพระอัครสา,าวกทั้งสองเลื่อมใสในตนจึงตามมาพระเทวทัตจึงให้แสดงธรรมแทนตนเมื่อพระอัครสา,าวกพาภิกษุห้าร้อยรูปไปหมดแล้วพระโกกาลิกะซึ่งเป็นสาวกสนิทของพระเทวทัตเข้าไปปลุกพระเทวทัตพรางกล่าวว่าเทวทัตลุกขึ้นเถิด พระษารีบุตรโมกขลานะนำภิกษุไปหมดแล้วข้าพเจ้าเคยบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าไว้ใจพระสารีบุตรโมกขลานะเพราะทั้งสองนั้นมีความปรารถนาชั่วตกอยู่ในอำนาจของความปรารถนาชั่วดังนี้แล้วด้วยความเจ็บใจจึงเอาเข่ากระแทกอกพระเทวทัตจนกระอักเลือดฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้เห็นพระอัครสา,าวกกลับมาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยงามยิ่งนะักจึงกราบทูลพระาศาสดาว่าข้าแต่พระองค์พระสารีบุตรเมื่อไป ไปเพียงสองเท่านั้นบัดนี้กลับมาพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากงามเลือเกินพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่บุตรของเรามาสู่สำนักของเราด้วยลีลาอันงามแม้ในการก่อนเมื่อเธอเกิดกำเนิดสับดิรชานก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วเหมือนกันดังนี้แล้วตรัสข้อความในลักขณะชาดกว่าความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีศีลผู้รู้จักปฏิสันฐาน จงดูเถิดเนื้อชื่อลักษณะงามอยู่ท่ามกลางหมู่ญาติส่วนเนื้อชื่อกาละเสื่อมแล้วจากหมู่ญาติทั้งปวงภิกษุทั้งหลายทูลเรื่องอื่นอีกว่าได้ทราบว่าพระเทวทัพให้พระสองรูปนั่งข้างทั้งสองเป็นทํานองอาคารสา,าวกแล้วกล่าวว่าเราจะแสดงธรรมด้วยพุทธลีลาทำกิริยาตามอย่างพระตถาคตเจา้าพระศาสดาตรัสว่ามิใช่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในการก่อนเทวทัตท,ทำอย่างนี้แล้วเหมือนกันแต่ไม่สามารถทำได้ดังนี้แล้วตรัสนาทีเจรากากะชาดกหรือวีรกะชาดกว่าวีรกะท่านเห็นนกชื่อสวิทธกะไหมนกนั้นเสียงเพราะมีสร้อยคอเหมือนนกยูงเขาเป็นผัวของฉันวีรกะตอบว่านกสวิทธกะถูกสลายพันคอตายซะแล้วเพราะตัวไม่ได้เป็นนกทะเล ทำเยี่ยงอย่างนกทะเลที่ไปได้ทั้งในน้นําและบนบกกินปลาสดได้เป็นนิดพระศา,ศาสดาทรงปลารถพระเทวทัตตรัสชาดกอีกเป็นอันมากเช่นกันทะคละกะชาดกวิโรจนะชาดกชะวะสกุณชาดกกุรังขมิคะชาดกและอุพโตพระตะทะชาดกเป็นต้นหลังจากนั้นพระศาสดาเสด็จออกจากกรุงราชครห์สู่นครสาวัตถี ราชธานีแห่งแคว้นโกศลประทับณเชตะวันมหาวิหารเพราะเหตุที่ถูกกระแทกหน้าอกจนกระเลือดและความเสียใจยที่พระอัครสา,าวกทั้งสองมาพาพิสุบริวารไปเสียพระเทวทัตจึงป่วยหนักอยู่นานถึง9้าเดือนในระหว่างที่ป่วยนั้นคงจะได้มีโอกาสคิดทบทวนถึงกรรมของตนบ้างจึงรู้สึกตัวว่าได้ทําผิดไว้ในพระศาสดามากจึงอยากจะเข้าเฝ้าหอร้องให้สิทธิหาไปเฝ้า สาวกทั้งหลายกล่าวว่าเมื่อยังสามารถไปมาได้อยู่ได้พระพฤติตนเป็นคนมีเวรกับพระศาสดาข้าพเจ้าไม่สามารถพาท่านไปได้พระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าจริงอยู่ข้าพเจ้าผูกเวรในพระศาสดาแต่พระองค์หามีเวรต่อข้าพเจ้าใหม่พระองค์ไม่ได้ผูกอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เท่าปลายผมจงกรุณาพาข้าพเจ้าไปเฝ้าพระศาสดาเถิดจิงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมีพระหฤทัยสม่ำเสมอในบุคคลทั้งปวง เช่นในคนแม่นธนูพระเทวทัตโจรองคุริมานช้างนาวาคิรีและแม้ในพระราหุนคือไม่ได้ทรงมีอคติเลือกที่รักผลักที่ชังประการใดเลยเมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนมาเข่าสิทธิ์ก็พร้อมใจกันหามพระเทวทัตออกจากขยาศีษะไปเฝ้าพระศาสดาณเมืองสาวัตถีพิสุท์ทั้งหลายทราบข่าวนั้นจึงกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบพระศาสดาตรัสตอบว่าภิกษุ์ทั้งหลาย ในชาตินี้เทวทัตจกไม่ได้เห็นเราอีกเลยท่านกล่าวว่าภิกษุที่ขอวัตถุห้าประการแล้วจะไม่ได้เห็นพระาศาสดาอีกเลยข้อนี้เป็นธรรมดาเมื่อพระเทวทัตมาถึงที่ต่างๆในระหว่างทางภิกษุทั้งหลายก็กล่าวทูลพระาศาสดาว่าบัดนี้พระเทวทัตมาถึงนั้นแล้วมาถึงที่นั้นแล้วพระเจ้าค่ะพระาศาสดาตรัสว่าเทวทัตจะมาถึงไหนจะทําอย่างไรก็าตาม เรื่องที่เทวทัตจะได้เห็นเรานั้นเป็นไม่มีเมื่อพระเทวทัตเดินทางใกล้เข้ามาพิสุทน์ทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาอีกว่าบัดนี้พระเทวทัตอยู่ห่างจากที่นี่เพียงโยอ์เดียวบัดนี้กึ่งโยอ์บัดนี้พระเทวทัตมาถึงสะโบกครณีหน้าวัดเชตวันแล้วพระศาสดายังคงยืนยันว่าแม้เทวทัตจะเข้ามาภายในวัดเชตวันแล้วก็จะไม่ได้เห็นเราพระสาวกพาพระเทวทัตมาวางเตียง ลงริมสะโบกครณีใกล้วัดเชตทวันแล้วพากันลงไปอาบน้ำในสระพระเทวทัตลูกจากอาการนอนนั่งห้อยเท้าทั้งสองลงบนแผ่นดินเท้าทั้งสองของเขาค่อยๆจมลงไปในดินถึงข้อเท้าถึงเขา่าถึงเอวถึงนมและถึงคอเวลากระดูกคางจดถึงพื้นดินเทวทัตลกล่าว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นผู้เลิศเป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งหลาย เป็นผู้ชำนาญในการฝึกคนทรงมีพระจักสุรอบด้านทรงมีพระลักษณะอันสําเร็จมาจากบุญข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่งขอถวายกระดูกคางและลมหายใจครั้งสุดท้ายนี้เป็นเครื่องสักการะแด่พระองค์ทราบกันว่าพระศาสนาทรงหินฐานะนี้คือการที่พระเทวทัตจักถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งในวาระสุดท้ายจึงทรงยอมให้พระเทวทัตบวช ถ้าเขาไม่ได้บวชเลยอยู่เป็นเครือขัดจะทํากรรมหนักยิ่งกว่านี้จากไม่ได้ทําปัจจัยอันดีเพื่อพบต่อไปเมื่อได้บวชแม้จะทํากรรมหนักก็จริงก็ยังสามารถทําปัจจัยอันดีไว้เพื่อพบต่อไปในว่าในอีกแสนกับข้างหน้าพระเทวทัตจักได้เป็นพระปัจเจก,กพุทธเจ้านามว่าอทิสสระพระเทวทัตจมดินแล้วไปเกิดในอเวจีถูกไฟในอเวจีไหม้อยู่เคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะประพฤติผิดในพระพุทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวทุกทรมานอยู่ในเอเวจีนั้นนานแสนนานพิษุท์ทั้งหลายสนทนากันว่าพระเทวทัตมาถึงนี้แล้วไม่ทันได้เฝ้าพระศาสดาจมดินเสียแล้วพระศาสดาตรัสว่าพิสุท์ทั้งหลายเทวทัตประพฤติผิดในเราต้องถูกแผ่นดินสูบในการนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้แม้ในการก่อนก็เคยแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงสีละวณว,วนาฆาชาดก สมัยที่พระองค์เป็นช้างพบพรานหลงทางในป่าลึกยกขึ้นหลังของตนไปส่งถึงที่อันปลอดภัยแต่พรานนั้นกลับมาตัดงาเสียถึงสามครั้งและถูกแผ่นดินสูบพระศาสดาทรงย้ำว่าหากเราจะให้แผ่นดินทั้งหมดแก่คนอักตันยูก็ให้เขาพอใจไม่ได้ทรงแสดงชฉดกอื่นๆอ,อีกเช่นขันติวาทีชาดกสมัยพระองค์เป็นขันติวาทีดาบทพระเทวทัตเป็นพระเจ้ากลาภุ จุลธรรมปารชาดกสมัยพระองค์ทรงเป็นจุลธรรมปาระพระเทวทัตเป็นพระเจ้ามหาปตาปะรู้แต่เคยประพฤติผิดในพระองค์และเคยถูกแผ่นดินสุกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อพระเทวทัตถูกแผ่นดินสุกแล้วประชาชนต่างชื่นชมยินดียกธงและเล่นมหรสพพลางกล่าวกันว่าเป็นราบของพวกเราแล้วหนอที่พระเทวทัตตายไปพิสุจ์ทั้งหลายกล่าวทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระศาสดาตรัสว่า มิใช่เพียงแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเมื่อเทวทัตตายคนทั้งหลายก็ร่าเริงแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงปิงคละชาดกว่าโดยเรื่องพระเจ้าปิงคละผู้ครองนครพระนศีเป็นพระเจาแผ่นดินที่ดุร้ายหยาบช้าเมื่อสวรรคตคนทั้งหลายก็พากันร่าเริงเล่นมหรสศพแต่นายประตูคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่เมื่อพระโพธิสัตว์ถามว่าเขารักพระเจ้าปิงคละนักหรือเขาตอบว่าพระราชาปิ่งคละผู้มีพระเนตรไม่ดำ หาเป็นที่รักของข้าพเจ้าใหม่แต่ข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเกรงว่าพระองค์จะกลับมาอีกด้วยว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะพึงไปเบียดเบียนพรยามมจุราชมัมจุราชรํำคาญเข้าอาจนำพระองค์กลับคืนมาข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเหตุนี้เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าเวลานี้พระเทวทัตไปที่ใดพระศาสดาตอบว่าไปเกิดในเวจีมหานรกแล้วตรัสต่อไปว่าผู้ทำบาป ย่อมเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นต้นดังได้พรนนา,นาวไว้ได้แต่เบื้องต้น